มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ องค์หลวงปู่โตและหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่สูง 8 เมตร บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วันที่ 7 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดดอนใหญ่ ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี หรือว่าสมเด็จโต และสมเด็จพระราชมุนี สามีราม คุณูปมาจารย์ หรือว่าหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ความสูง 8 เมตร โดยมีประชาชนร่วมในพิธีอย่างคับคั่งจนล้นออกไปนอกวัด ในขณะที่ประกอบพิธีบวงสรวงเบิกเนตรขององค์หลวงปู่โตแล้วก็หลวงปู่ทวดอยู่นั้น มีสิ่งที่ฮือฮาต่อประชาชนที่เข้าร่วมพิธีก็คือการนำพระบรมสารีริกธาตุและหัวใจ บรรจุใส่ในองค์หลวงปู่ทั้งสององค์ ชาวบ้านต่างประหลาดใจเพราะไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อน อีกทั้งยังเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดอยู่เหนือเศียรของหลวงพ่อโตสร้างความฮือฮาแก่ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ หลายคนเชื่อว่าเป็นฤกษ์ดีทำให้พิธีเป็นมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้านนายราเมศผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลลำลูกกา แล้วก็คณะกรรมการวัดดอนใหญ่กล่าวว่าวันนี้ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวง เบิกเนตรองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โต และหลวงปู่ทวด โดยสิ่งที่สำคัญก็คือการนำพระบรมสารีริกธาตุและก็หัวใจบรรจุใส่ในองค์หลวงปู่ทั้งสององค์ ซึ่งไม่มีที่ไหนในประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยพระใบดีกาสุเทพ เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ ท่านได้จัดสร้างทั้งหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อโต เพื่อให้ประชาชนที่มาทำบุญได้กราบสักการะ หลวงปู่ทั้งสององค์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและก็ครอบครัวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ